นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกกันต่อนะครับโอ้โหจบแล้วสำหรับแกเร็ธ เบลนะครับสรุปแล้วครับไปลุยเมเจอร์ลีกนะครับเบลเนี่ยตกลงซบ LAFC เซ็นเบื้องต้น 1 ปีนะครับ แกเร็ธ เบลครับได้ที่ลงแล้วครับหลังตกลงที่จะย้ายไปเล่นให้กับ LAFC สโมสรในเมเจอร์ลีกครับด้วยสัญญาเบื้องต้นเนี่ย1ปีมาพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มด้วยนะครับ ดาวเตะทีมชาติเวลส์ก็หมดสัญญาแยกทางกับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้และผ่านการเป็นข่าวกับทีมอย่างเช่นคาร์ดิฟซิตี้รวมถึงการกลับสู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับหลังพาทีมชาติเวลส์เนี่ยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายสำเร็จเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะย้ายข้ามน้ำข้ามทะเลไปค้าแข้งต่อในอเมริกานะครับ ปีกวัย 32 ปีครับตอบตกลงที่จะย้ายไปซบ LAFC เนี่ยด้วยสัญญาเบื้องต้น 1 ปีและจะมาพร้อมกับออปชั่นในการขยายเพิ่มอีก 18 เดือนด้วยนะครับ นั่นอาจจะทำให้แกเร็ธ เบลครับได้ย้ายไปเล่นร่วมกับจอร์จิโอ คิเอลินีครับที่เพิ่งเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของ LAFC ไปเมื่อกลางเดือนนี้นะครับ เขาอำลาจากเรอัลมาดริดครับไปด้วยสถิติการยิงไป 106 ประตูจากการลงสนาม 256 เกมพร้อมกวาดแชมป์ลาลิก้าสเปนเนี่ย3สมัยโคปาเดลเรย์1สมัยครับและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก5สมัยนะครับ ฤดูกาลก่อนครับ LAFC เนี่ยจบในอันดับ 9 ของสายตะวันตกเมเจอร์ลีกนะครับและอดไปเล่นเพลย์ออฟแต่ฤดูกาลนี้กำลังไปด้วยดีครับเก็บไป 30 คะแนนนำจ่าฝูงของสายอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับโอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเล่นอเมริกาแล้วสำหรับแกเร็ธ เบลนะครับเซ็นกับ LAFC ไป 1 ปีครับพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 18 เดือนนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไง โอ้โหไปแล้วครับไปอเมริกาสำหรับแกเร็ธ เบลไปลุยเมเจอร์ลีกนะครับยินดีด้วยก็ขอให้เขาโชคดีแล้วก็ขอให้ฟอร์มเขาโดดเด่นขึ้นไปอีกสำหรับแกเร็ธ เบลนะครับมาติดตามฟอร์มเขากันต่อไปนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกกับสวีดันสวัสดีครับ